เอาค่ะไม่สูงค่ะมันได้เอากติอ่อน กว่าลอยกระทงเนี่ยค่ะเนาะตั้งในเนี่ยค่ะว่าค่ะกับตุ้ยจ้องกันค่ะตั้งในเนี่ยก็ติเป็นวัดเนี่ยค่ะเนาะ อันนี้ก็รับสิ่งอีกนึงเนี่ยค่ะเนาะรถมา
ไม่อยากไปโรงเรียน
มาค่ะมาตุ้ยจ้องกันค่ะ มืดไหม
มืดอยู่ เมื่อกี้ตรงนั้นสว่างอ่ะตรงนี้สว่างอะ ที่ไหนนะ
ค่ะมาค่ะกับตุ้ยจ้องกัน
วัดวัดอะไรนะ
วัด วัดเสาธงเหรอ
บาง บางเสาธง
บางเสาธงอ๋อ
เสริมบารมีชีวิต
เอานี่เหรอ
การลอยกระทงบูชาลอยพระพุทธบาทนี้เป็นการพุทธบูชา
เอาสี่สิบ
เป็นการบูชาพระพุทธเจ้าพร้อมกันนั้นเราก็จะได้มีโอกาส
มักเออ
ประเพณีโบราณก่อนศาสนาที่เกิดยากและสง่างามยังมีคุณค่าเพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรก็จะเป็นบุญเป็นกุศล วันนี้เห็นญาติโยมอุ้มลูกจูงหลานมาร่วมลอยกระทงกันแล้วน่าปลื้มใจชื่นใจ นะวันนี้เรามาทำความดีเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างแก่ลูกแก่หลานเรียกว่าทำดีไว้ให้ลูกทำถูกเอาไว้ให้หลานทำทานเอาไว้แก่กับตนสร้างกุศลไว้ให้กับตัวเราเองวันนี้มีโอกาสนะก้าว อันนี้ตรงตรงนี้ดีนะ โอ้ อันนี้ตรงโมทนาบุญถวายสองร้อยบาทโมทนาบุญลูกนะบุญรักษานะลูกพระคุ้มครองก็ขออนุโมทนาโยมตอนนี้ญาติโยมเดินเข้ามาสู่สถานลานบุญโยมนะ
หันหน้ามาดิ
ไปตรงไหนเริ่มต้นตรงไหนโยมมีกระทงแล้วไปที่หลวงพ่อพุทธามารินมีวัชพืชคือความโกรธความโลภความหลงเกิดในขณะทำบุญ ให้จิตเป็นบุญเป็นกุศลสาธุเห็นคุณโยมมาแล้วพาลูกๆหลานๆมาอาบูชากระทงกันได้เลยโยมนะโอสาธุสาธุ
กลับบ้าน
เอาว่าไม่มาเหรอไม่มาเนาะโมทนาเจ้าค่ะ
ดูธงก่อน
เธอไปยัง
เอาโมทนาลูกนะสาธุสาธุเอามาแล้วลูกไปบูชากระทงกันได้ตามกำลังศรัทธาตามอัธยาศัยท่านใดที่ทำมาแล้วจากบ้านก็มาจุดนะดอกไม้
บอก
บ้าน
ธูปเทียน
บอกก่อน
เสร็จแล้วกลับบ้าน
ที่ ตรงหลวงพ่อพุทธอมรินทร์ตรงนี้โยมนะมาอธิษฐาน